09 087 057 2709 ปิด ทราบประชาสัมพันธ์ 93129
ขออนุญาตใส่รองเท้าเข้านะคะ
เนี่ยอาจารย์เขาเรียกใจแล้วเหรอ เนี่ย ลุกนั่งไม่ได้เลย เมื่อวานจะล้มตรงเนี้ย แต่พอเดินไหวแล้วพวกจะเป็นแถบซ้ายเนี่ยจะเป็นข้างนี้
อาการที่เป็นอยู่นี่คือเป็นอะไรคะตอนนี้ที่เขาแจ้ง
ออกจะล้มแล้วแกปวดหลังมากเลยก็ไม่คุยได้
คุณลุงเวียนหัวไหมคะ
ไม่เวียนหรอก
ไม่เวียนแต่ที่ล้มนี่คือวูบหน้ามืดหรือว่าไม่มีแรง
ไม่ใช่ยายประคองแล้วแกขึ้นตีนเหยียบบนในข้างนึงในข้างนึงแกสะดุดนี่
อ๋อเสียหลักล้ม
จ้ะ
เสียหลักล้มเนาะ
จ้ะ
แล้วก่อนหน้านี้มีโรคประจำตัวอะไรไหมคะ
ไม่มีค่ะมีแต่นี่แหละ
อ๋อ
ผมมีมาเพิ่งนี่แหละ
เป็นอัมพฤกษ์เนาะ
จ้ะ
แต่ก็เดินไหวนะคะ
ก็พาแกเดินทุกวันไงเขาออกก็ออกในเมื่อวานนี้ ไอ้ขาจะขึ้นบนนี้ข้างในข้างขึ้นไม่ได้ไงก็เลยล้มตรงนี้
อ๋อเสียหลักล้ม
นี่ใครหมอแล้วเนี่ย
ค่ะ
นะ
ขออนุญาต
ไม่เป็นไรค่ะเป็นอัมพฤกษ์ค่ะ
แต่คุณลุงไม่ได้ป่วยอะไรเนาะมีแต่เสียหลักล้มและปวดหลังอย่างเดียวนะคะ
มือคิดว่าหลังมันหักเลยซ้ำเลย
อ๋องั้นเป็นแค่ช่วงหลังค่ะไม่เป็นอะไรนะคะ
ก็เป็นอัมพฤกษ์อย่างที่ว่าเลยนะ
อืมค่ะ
นี่ใครหมอแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเพราะว่าแกนั่งไม่ได้
ขอเสียหลักล้มและปวดหลังอ้าวลุงอยู่ดี
แกปวดหลังมาก
เดี๋ยวหนูลองวัดชีพจรนิดนึงนะ
เดี๋ยวดูก่อนว่าไปแล้วไปแล้วไม่ได้ไป
ลุงวางมือตามสบายเลยค่ะ เป็นแค่ช่วงหลังค่ะไม่เป็นอะไรนะคะ
ก็เป็นอัมพฤกษ์อย่างที่ว่าเลยนะ
คุณลุงเป็นโรคความดันหรือเปล่าคะ
ไม่มีหรอก
ไม่มีนะคะเดี๋ยวหนูขอวัดอีกรอบนึงคุณลุงหายใจลึกๆ ขออนุญาตนะลุง
ยายลองมือไหว
แทง
แล้วคอไปหลังหักหลังหัก
ได้
พ่อตะแคงไปเลยพ่อ
แทงกันดิพ่อตะแคง
ตะแคงนิดนึง
ตะแคงก่อนพ่อตะแคงก่อน
ก่อนดิ เอากลับมา
พ่อตะแคงมา
ตัวดึงหมอน
แล้วขาหนูขาพ่อขึ้น
ดูแล้วเดี๋ยวก็ช่วยดึงทางนู้น
ได้หมดจ้ะ ก็โอเคอ่ะ ใช่กระโดดไง ล้มมันก็โอ้ยอย่างนี้เราก็ดึงอยู่มันดึงไม่พ้นอ่ะ
บาย
ยกนะ
ค่ะ
เอาของช่วยพี่
กลับละ
ฟังเสียงแค่พี่ก็หดติดก็ติด
จะไปกับรถไหมคะ ป้านั่งเข้าไปเลยค่ะ
เออ